สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนตอนนี้นุ่นก็มาอยู่ที่นานะคะ ทุกคนวันนี้ก็ต้องมาเปิดน้ำใส่นานะคะเพื่อเดี๋ยวต่อไปจะได้เตรียมที่จะดำนานะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศที่นานะคะ ข้างหลังนี้เป็นสวนผักนะคะ ทุกคนอันนี้บรรยากาศที่นานะคะ นี่นะคะทางด้านนี้ก็เป็นนาของนุ่นนะคะ ทุกคน คือเริ่มปล่อยน้ำนะคะ เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเตรียมดำนานะคะ ตอนนี้สามีก็กำลัง ปรับพื้นที่ปรับให้ดินเรียบอยู่นะคะ ทุกคนนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ทางด้านนู้นนะคะ เป็นรถของชาวสวนญี่ปุ่นนะคะก็มาตัดผักกันนะคะ เพราะว่าข้างๆนานุ่นก็เป็นสวนผักนะคะ สามีก็ปรับหน้าดินอยู่นะคะ ทุกคน จะมี ตรงดินที่ไม่เรียบตรงนี้นะคะ เราก็ต้องปรับ ให้เรียบนะคะ ดินเข้าปากนะคะทุกคน อุ้ยจ้า อุ้ยทุกคนคะมันมีแมงกีซอนด้วยค่ะทุกคนมันมีแมงกีซอนด้วย จ้าอะไรล่ะอะไรอะไร อ๋อこれ食べるかอ๋ออ๋อ อ๋อこれโอเคโอเค อ่ะทุกคนมันมีแมงอันนี้ด้วยนะคะทุกคน โอ้ย นี่นะคะ มันมีแมงกีซอนด้วยค่ะทุกคนนี่นะคะ แมงกีซอนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ที่นามีแมงกีซอนด้วย เอาปล่อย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  น้ำนะคะ ทุกคนเดี๋ยว จะให้ดูน้ำนะคะ น้ำจะมีตรงที่ น้ำจะมาจากในคลองอยู่ทางด้านนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ คลองน้ำที่ปล่อยน้ำเข้าไปในนานะคะ คลองน้ำตรงนี้นะคะ อ๋อมีกบด้วยค่ะทุกคนในคลองมีกบด้วยนะคะ ทุกคนไม่รู้ทุกคนว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะกบตรงนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ทุกคน นนคิดว่ามันเป็นกบนะคะ แต่คือคนญี่ปุ่นเขาไม่กินนะคะ นี่นะคะทุกคน มันมีกบนะคะทุกคน มีกบด้วย นี่นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้ดูน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตปรับพื้นที่นาก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ